ครับพี่น้อง เล็กบ้างใหญ่บ้างครับคละเคล้ากันไปครับพี่น้อง
เฮ้ย ชีวิตหนุ่ม สี สุชาติ มาอยู่ กระดาษวิชา ในเรื่อง ความรู้ เราต้องหา ต้องฟันฝ่า ฝึกฝน ทั้งทวนดาบ ก็จับตี อีกทั้ง กระบี่ กระบอง ทั้งลบหลอก จอจ้อง เมื่อเรา นี้ต้องผจญ มีความรู้ รอบตัว ต้องใส่ ในหัว ในใจ มีความรู้ เราจะสบาย ทั้งเบื้องปลายเบื้องต้น มี วิชา มีค่าเกิน
แม่
กว่า มีเงินมากอง
ขยันร้อง
เรามีทั้งเพชร มีทั้งทอง ก็อาจจะต้องตกหล่น แต่เรามี วิชาอยู่ในสมองเรานี้ก็จะต้อง สบาย มันจะไม่มี สูญหาย ใช้ได้หลาย ร้อยหน เรามีวิชา ติดตัว มีต้อง ไม่กลัว ความจน
ภายในสถาน
สวัสดีครับ
ลานวัด เป็นที่ฝึกหัด วิชา
ขอบคุณมากครับ
ทั้งเชิงรบ ตำรับตำรา ก็ต่างต้องหา เหมาะสม เขามีพ่อมีแม่ ตัวผมไม่แล เห็นใคร ตัวผมเกิดที่ไหน หรือเกิดตามชาย
โน้รางวัลหน้าเวทีซ้ายมือเลยครับ
ถน ไม่มีสมบัติพัสถาน
ตาไม่ค่อยดี
ผมไม่มีบ้านจะพัก เกิดเป็นหนุ่ม มันกลุ้มหนัก ไม่เคย มีรัก สักคน ผมเกิดมา ยากจน ก็เหมือนกับคนที่กระจอก จะปลูกต้นรัก ก็กลัวไม่ออกกลัวไม่มีดอกมีผล อยากมีสาวเคียงข้าง แบบไม่คงไม่ขัด เอ็ดอยากได้สาวไทยหน้าสักสามคน
โอ้โห สามคนนี่น้อยไปเปล่าพระเอกน้องเอส
โอ้ยมาบ่อย
เอารางวัลหน้าเวทีครับรางวัลหน้าเวทีครับ
มาบ่อยก็สามเลย
หนูเดินไปกลางทุ่ง
อมควันไหนพวกมึงอะ
ก็เห็นผักบุ้ง ที่ผักเบี้ย
อ๋อ
หนูเดิน ไปอีกหน่อย
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นไก่ต่อย ที่ไก่เตี้ยหนูเดินไป
อ๋อ
ใจน้ำชุก
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นตะป๊อกขี่เมีย
โอ้โหตายแล้ว
มึงเห็นจริงไหมเนี่ย
เออ
ใจเย็น
ไปเห็นเขาได้ยังไงอ่ะ
แต่เดี๋ยวฟังน้องคนนี้ร้องมั่ง
มาแล้วนะมาแล้วหลานชายตัวแก้วโบราณฝากชื่อกูเกิลไว้ด้วยนะคะหลานชายโบราณตัวแก้วคุณเป็นเด็กดีกำลังดังดีดีมุ่งหวังมีแวว
แหม่ถ้าชอบ ไอ้เกียร์กิ้งร้องว่าอะไรกู
เป็นตะป๊อกขี่เมีย
ร้องดีมากไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เกียร์แล้วที่เห็นเนี่ยใครพ่ออ้อยเปล่าอ่ะ นะ
ว่าไง
แต่ดูไปดูมาไม่รู้ว่าใช่ยายอ้อยหรือเปล่า
นะ แล้วใครวะเนี่ย
ไอ้เกียร์มึงพูดไปเดี๋ยวเขาทะเลาะกันนะ
เออ นี่ดูพ่อมึงก่อนดีกว่าพ่อมึงอ่ะ
อย่าไปดูว่าดูเอสดีแล้ว
ฉันอยู่กับพวกเพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็มีความสุขดี
ที่เราสามคนเนี่ยศึกษาภายในลานบ้านเนี่ย
ใช่ก็มี
ชาทุกคนเนี่ยทุกคน
ฉันศรีสุชาติ
สมชาย
สมชายเฉลิมราชแล้วก็เพื่อนรักเพื่อนตายไอ้อุควย
ไอ้ โอ้โหชื่ออะไรนะ
อุควย
โอ้ยไม่เอาเปลี่ยนชื่อใหม่ดิ
เปลี่ยนชื่อมาหน่อยดิมันอาย
โอ้ยเดี๋ยวคนดูเขาเรียกผิดแล้วไม่เพราะเลยนะ
ชื่อนี้ไม่เพอ
ตัวป่วยไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอา
เอามันดีๆหน่อย นึก
เปลี่ยนใหม่อ่ะ
เอางี้แล้วกัน
อะไรอ่ะ
ประสบ
ประสบเฉยๆนะ
อุบัติเหตุไงนามสกุลอะ
ไม่น่าออกนอกบ้าน
งั้นกูป่วยดีแล้ว
เรื่องของมึงอะ
ที่เราสามคนเพื่อนนะ
ใช่
เกียร์ไม่ดูไม่ยกมาเนี่ยจะหายเกียร์ดี
ต่างคนต่าง
ไม่มีอ่ะ
เอามองให้ดีเดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวแม่ยายเนี่ยเขาใจดี
มีหรือเปล่า
มองดูก่อน
ต่างคนก็ต่างมีความสามารถกันต่างๆไป
แต่วันนี้นะศิษย์ทุกคนเรียนจบแล้ว
เออ
ก็ต้องแยกย้ายกันกลับบ้านกลับแผ่นดินตัวเองแต่ว่าฉันเนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่เลยไม่มีที่จะอยู่ด้วย
ใช่
เราหัวอกเดียวกัน
แต่ว่านี่เพื่อนเนี่ยจะไปไหน
เราต้องกลับบ้านเพราะเรามีแม่เนี่ยที่ค่อยต้องกลับไปดูแลอยู่ที่บ้าน
แต่ว่า
ก่อนจะกลับไปถามอะไรสักอย่างได้ไหม ไอ้ดาบเล่มเนี้ยมันมายังไงที่มาที่ไปเองไม่ได้จากไหนอ่ะ
มันไม่มาเองหรอกเราไปเอามันมาเอง
ใครให้มาล่ะ
ใครอ่ะ
ก็พระอาจารย์ให้มาก็เมื่อเช้าไปร่ำลาพระอาจารย์ พระอาจารย์เลยให้ดาบเล่มนี้ติดตัวไปด้วยเพื่อรู้ไหมว่ามีชื่อดาบเป็นต้องพีนะ
ชื่อดาบเนี่ยนะ
พระอาจารย์บอกเอาไว้ถ้าหากว่าดาบเล่มนี้เนี่ย
เกียร์รับฟังเลย
ในราคาดาบสามัญทั่วไปดาบเล่มนั้นต้องหักพังพินาศทันที
และเองไปหา
ยอดเลยสวยไหม
ชายมามีของอะไรมั้งไหม
ไม่ให้อะไรเลยอาจารย์
เอาหน้าอย่าคิดมากเลยท่านคงมีเหตุจำเป็นเนี่ยจึงให้ดาบติดข้าพเจ้าติดตัวกลับไปด้วย
เราต้องแยกทางกันแล้วแล้วเองล่ะ
ข้าสมชายอ่ะหวังว่าจะไปกับนายนี่แหละ
จะไปกับเรา
เพราะตัวเราก็ไม่มีพ่อมีแม่เกิดมาเป็นเด็กกำพร้า
โอ้โห
เราสองคนก็หัวอกเดียวกันเหมือนกันทั้งคู่
บ้านก็ยังไม่มีอยู่เลยเราคนจนนะ
เอาหน้าคนเราไม่ได้คบกันที่เงินหรอก
เพื่อนถ้าลำบากก็
คบกันที่ใจมากกว่า
ไปพักอยู่บ้านเราสักพักก่อนก็ได้นะ
ไม่ได้หรอกเรามีภาระหน้าที่ต้องไปทำ
เอางี้ เราก็แยกทางกันตรงนี้ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็มาเจอกันที่นี่แล้วก็ไปมาหาสู่กันบ่อยๆ
ก่อนที่เราจะแยกทางเพื่อนจะบอกไว้ให้นะ
ตกลงเพื่อน
ถ้าเดือดเนื้อร้อนใจอะไรไปหาฉันได้บ้านฉันเนี่ยอยู่แผ่นดินโกสุม
คุณสมนครเหรอ
รู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จักอะอยู่ที่ไหนอะโกสุมอะ
ต้องสังเกตยังไง
สังเก ตง่ายๆนะ จะเป็นยอดแหลมๆยอดแหลมๆสีทองทองอ่ะ
สีทองทองอะ
ที่มีกระไดขึ้นสามทางอ่ะ
โอ้โหไอ้บ้านั่นเมนวัดไอ้บ้า
เอาเหรอ
ไม่ใช่เป็นแหลมๆนะสีทองบ้านสไตล์โมเดิร์น
จำไว้
โมเดิร์นเนี่ยแบบเมืองนอกเลยนะ
ถ้ามีโอกาสนะเราจะไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านแน่นอนเราฝากเพื่อนทั้งสองคนไปด้วย
ได้
ไม่เป็นไรดูแลได้
อุปวยแล้วเจอกันใหม่นะ
โอเคเพื่อน
โชคดี
จะโทษเวรที่ทำหรือกรรมแน่ กรรมหรือแบก็ไม่รู้ดูหน้าสั่น คนเคยรักกันมาต้องมาจากกัน
ยังไงล่ะ
ก็จอมขวัญใยดีตัวพี่เลย ต้องเดินเลาะลัดตัดป่า
ลำหน่อย
ระทม พัดทิวถม แถวริมทางต้องเดินเลาะลัด ตัดทางเลี้ยวทางจะคดจะเขียวแม้มันขัดมันขวาง
มันโค้งเยอะอะ
งกงเงินเงินขอเดินตามทางที่มุ่งหวัง
ยอมไหนเกียร์
คงมีสักวัน แต่เกิดมาจนเราก็ต้องทนและทุกข์ใจจะรักใครชอบใครกลัวเขาจะด่าว่าฉัน
คนไหนคนไหน
จะจีบสาวครั้งใดกลัวเขาจะไม่
โอ้โห ชี้กวาดหมดเลย
สงสาร เพราะว่าผมนั้น มันเป็นคนจน มันก็อย่างที่มีเงินเป็น
โอ้โห
จะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจกูสู้ไม่ได้เลยคนสวยของพี่ไม่มีคิดไม่มีรัก
เต้นตัวเดี๋ยวจะให้ลูกกูมาเตะมึงเดี๋ยวก่อน
รุ่นใหม่ made in Japan ที่เกอย่างพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท
น้อยเลย
ช้าอึดอาแต่ก็ made in Thailand ตั้งแต่เช้ายันค่ำร้องรำเพลงใจฟังแน่นไม่เหมือนรถเครื่องตากแดดคงมีแฟนห่วงแทนทุกคน
เขาว่าสาวแถวนี้สวยดีนักหนาเธอจ้าเธอจ๋า
สวยอีกแล้ว
เธอเป็นแฟนใครของแม่
แฟ น
หน้ามนต์ไม่จอมดวงใจ ช่างไฉไลแฟนใครสวยจัง ไม่สวยจัง
เอาเต้นด้วยลงเรื่องมาตรงนี้
เปล่งปลั่งนางฟ้า
ไอ้นี่ราคาผ่านจะหมดว่ะ
ยังอายสวยแท้จริงนะคุณแม่ ของชายแฟนใคร ทำไมสวยจังแต่อีก
ยักยนจนแย่ขาดคนก็แย่เยื่อใย
รับเลย
ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ตัดเยื่อใยยายี แม่กันระยาจึงได้มายั่วยี เหยียดยามยังยีเพราะเราคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ทำไมอ่ะ
อยากจนไม่มองคนใหญ่ ไม่รักแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใจ มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความ
โชคดีนะเพื่อนแล้วเจอกัน
รีบไป
ของตัวพี่ด้วย
อายแน่
ไป
กินนมนอน
ไปนะ เรียกจะไปให้คุยเหรอเนี่ย
แหม